พี่น้อง พี่น้อง พอลล่าสิออกมาเตือนเด้อจ้ะ อันซุมแม่ๆ ท่านใดที่มักถ่ายคลิป เฮ็ดคอนเทนต์โป๊เปลือยใส่ผ้าขนหนูผืนเดียว หรือว่าใส่แต่ชุดส่งในเสื้อในถ่าย นี่ ตำรวจสอบสวนกลางเพิ่นออกมาโพสต์เตือนภัยแล้วเด้อ เพิ่นว่ามันเข้าข่ายผิด พ.ร.บ.คอมพิวเตอร์เด้อพี่น้องเด้อ อนาจาร อนาจาร มีโทษจำคุก 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ก่อนสิเฮ็ดคอนเทนต์ใดก็ให้คิดดีๆ เพิ่นออกมาเตือนแล้ว แม่ๆ อย่าสิหวังเอาแต่ยอดวิวเด้อ บางเทื่อตำรวจสอบสวนกลางเพิ่นไปพ้อคลิปเจ้า เพิ่นอาจจะเฮ็ดให้เจ้าเป็นคดีความได้เด้ อันนี้เตือน เตือนเพื่อความหวังดี หลายๆ คนก็อยากสิเฮ็ดตามกันเนาะพี่น้องเนาะ มันได้ยอดวิวดี <laughs> เอ้า ก่อนจะเฮ็ดก็คิดดีๆ ก่อน ก่อนที่จะให้มันเป็นคดีความเนาะ พ.ร.บ.คอมพิวเตอร์เด้อ สิบอกให้ ทั้งจำทั้งปรับพร้อมเด้อ เพิ่นอาจจะปรับซื่อๆ ก็ได้ หรืออาจจะจำคุกก็ได้ 5 ปีพุ้นเด้อพี่น้อง หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทอะนะ หรือทั้งจำทั้งปรับหั้นนะ สิรับได้อยู่บ่ กับยอดวิวน่ะ คิดดีๆ ก่อนที่จะเฮ็ดจ้า มาเตือนเพื่อความหวังดี